เวียดนามแซงไทยมีนวัตกรรมเหนือกว่า เวียดนามโตแรงแซงไทยแข่งพ้นกับดักรายได้ปานกลาง นี่เป็นพาดหัวข่าวบางส่วนหลังการประกาศจัดอันดับดัชนีนวัตกรรมโลกเมื่อปี 2020 แสดงให้เห็นความกังวลว่าไทยได้ถูกไล่ตามจนทัน แล้วก็ถูกแซงจากประเทศที่ถูกมองว่าเป็นคู่แข่งสำคัญในภูมิภาค แต่มาในปี 2021 ไทยขยับอันดับขึ้นมาแซงเวียดนาม แต่ที่จริงแล้วเราควรวิตกกับอันดับรวมที่ออกมาหรือไม่ และดัชนีนวัตกรรมที่จริงแล้วมีความหมายอย่างไร มีหลายหน่วยงานนะครับที่จัดทำดัชนีนวัตกรรม แต่ที่มีการนำไปอ้างอิงอย่างกว้างขวางก็คือการจัดทำขององค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลกหรือ WIPO ซึ่งเป็นองค์การระหว่างประเทศภายใต้องค์การสหประชาชาติ โดยดัชนีนวัตกรรมโลกหรือว่า Global Innovation Index หรือที่เรียกย่อๆว่า GII นำข้อมูลทางสถิติจากหน่วยงานระหว่างประเทศมาพิจารณา ดัชนีนวัตกรรมบอกอะไร ฟรานซิส เกอรีผู้อำนวยการของ WIPO บอกนะครับว่านวัตกรรมคือหัวใจสำคัญของการเติบโตเศรษฐกิจ เพราะนวัตกรรมสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันให้กับประเทศหรือบริษัทเอกชน ขณะที่ดัชนีนวัตกรรมก็คือเครื่องมือในการวัดผลงานและศักยภาพทางนวัตกรรม เพื่อให้แต่ละประเทศได้นำมาเปรียบเทียบต่อชุดประเมินผลต่างๆ ถ้าเปรียบเทียบภาพรวมง่ายๆนะครับ ก็เหมือนกับการสอบในชั้นเรียน คนที่ได้คะแนนรวมทั้งหมดมากที่สุดก็จะได้ที่ 1 ใช่ไหมครับ แต่คนที่ได้ที่ 1 อาจจะได้คะแนนในวิชาวิทยาศาสตร์ น้อยกว่าคนที่ได้ที่ 5 หรือที่ 6 แต่คนที่ได้ที่ 5 หรือที่ 6 ก็ยังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้เหมือนกับคนที่ได้ที่ 1 เมื่อพูดมาถึงตรงนี้แล้วหลายคนคงอยากรู้แล้วนะครับว่า แล้วดัชนีนวัตกรรมโลกใช้อะไรในการวัด ดัชนีนวัตกรรมแบ่งเป็นปัจจัยย่อย 2 ปัจจัยครับ คือปัจจัยย่อยในเรื่องของการป้อนเข้าหรือว่า Input จะมี 5 เสาหลัก ได้แก่สถาบัน ทุนมนุษย์และการวิจัย สาธารณูปโภค ศักยภาพทางการตลาด ศักยภาพทางธุรกิจ และปัจจัยย่อยเรื่องผลผลิตที่ออกมาหรือ Output ก็จะมีอีก 2 เสาหลัก คือผลผลิตทางองค์ความรู้และเทคโนโลยี และผลผลิตทางการสร้างสรรค์ การสร้างกรอบการทำงานของสถาบันที่ดึงดูดธุรกิจ และเสริมสร้างการเติบโตด้วยการมีธรรมาภิบาล และการปกป้องในระดับที่เหมาะสม ถือเป็นสิ่งจำเป็นในการที่จะส่งเสริมนวัตกรรมนะครับ เสาหลักนี้จะมีการแบ่งย่อย จะดูปัจจัยทางการเมือง กฎหมาย และก็ธุรกิจ ในทางการเมืองก็จะไปดูสภาพแวดล้อมทางการเมืองครับ เช่น ประเทศนั้นมีเสถียรภาพทางการเมือง ไร้ความรุนแรงหรือการก่อการร้ายหรือไม่ ความมีประสิทธิผลของรัฐบาล ซึ่งก็จะดูคุณภาพของการจัดบริการสาธารณะ คุณภาพของการบริการแก่พลเมือง และระดับของความเป็นอิสระจากแรงกดดันทางการเมือง คุณภาพของการสร้างนโยบาย และก็การปรับใช้ รวมไปถึงความน่าเชื่อถือและความรับผิดชอบในการใช้นโยบายของรัฐบาล ในเรื่องกฎหมายครับ จะไปดูเรื่องสภาพแวดล้อมด้านกฎระเบียบข้อบังคับ เช่น คุณภาพของกฎที่จะสะท้อนความสามารถของรัฐในการออกกฎที่เหมาะสม และส่งเสริมการพัฒนาเอกชน นอกจากนั้นก็จะดูเรื่องของหลักนิติธรรม ที่จะบ่งบอกถึงความเชื่อมั่นและการปฏิบัติตามกฎ คุณภาพการบังคับใช้กฎของตำรวจและศาล โอกาสที่จะเกิดความรุนแรงและอาชญากรรม และอีกหนึ่งปัจจัยที่จะดูได้ว่าประเทศนั้นมีสภาพเอื้อต่อการพัฒนานวัตกรรมหรือไม่ คือข้อกำหนดการจ่ายเงินชดเชยเมื่อเลิกจ้าง ถ้าประเทศไหนมีกฎหมายแรงงานที่ยุ่งยากซับซ้อนเกินไปนะครับ นายจ้างก็มักจะจ้างงานแบบไม่เป็นทางการ หรือการจ้างนอกระบบ ซึ่งก็เป็นปัจจัยที่ไม่เอื้อต่อการเกิดนวัตกรรม โดยเฉพาะบริษัทที่เกิดใหม่ ปัจจัยสุดท้ายของเสานี้ครับ คือสภาพแวดล้อมทางธุรกิจ ที่ก็จะไปดูเรื่องของความสะดวกในการเริ่มต้นธุรกิจ ดูกันตั้งแต่การเสียเวลาค่าใช้จ่าย ทุนจดทะเบียนขั้นต่ำ รวมไปถึงดูความสะดวกในการแก้ปัญหาการล้มละลาย เช่นการชำระหนี้และการบังคับชำระหนี้ ระดับและก็มาตรฐานของการศึกษาและวิจัยนั้นถือว่าเป็นตัวตัดสินสำคัญนะครับ ถึงศักยภาพด้านนวัตกรรมของประเทศนั้นๆ โดยจะดูจากปัจจัยที่จะแสดงให้เห็นความสำเร็จในการศึกษาระดับมัธยมและอุดมศึกษา เช่น ระยะเวลาที่เรียนอยู่ในโรงเรียน ถ้ามีค่าสูงก็หมายถึงความเป็นไปได้มากขึ้น ที่เด็กจะให้ความสำคัญกับการศึกษา รวมถึงจะยังคงอยู่ในระบบการศึกษา ค่าเฉลี่ยงบประมาณการศึกษาของรัฐต่อนักเรียนแต่ละคน ที่จะแสดงให้เห็นว่ารัฐให้ความสำคัญกับการศึกษาในระดับมัธยมมากเพียงใด คุณภาพการศึกษาที่จะวัดจากผลการตรวจวัดความสามารถในการอ่าน ในการเรียนคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ของนักเรียนอายุ 15 ปี รวมไปถึงอัตราส่วนจำนวนครูต่อนักเรียน การศึกษาระดับสูงสำคัญต่อการยกระดับเศรษฐกิจให้เป็นได้มากกว่าแค่เพียงเป็นผู้ผลิตนะครับ นอกจากนั้นก็ยังให้ความสำคัญกับวิชาที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรม เช่นจำนวนผู้จบสาขาวิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ รวมถึงจำนวนนักเรียนต่างชาติ ซึ่งจะมีบทบาทสำคัญในการแลกเปลี่ยนแนวคิดและทักษะที่จำเป็นต่อนวัตกรรม ปัจจัยสำคัญสุดท้ายในเสาหลักนี้ครับ คือการวิจัยและการพัฒนาที่จะวัดระดับคุณภาพจากนักวิจัย การใช้จ่ายรวม แล้วก็การใช้จ่ายของบริษัทที่ใหญ่ 3 อันดับแรกในการพัฒนาและวิจัย คุณภาพของสถาบันวิจัย เรื่องนี้ก็จะดูจากมหาวิทยาลัย 3 อันดับแรกของประเทศ ที่อยู่ในการจัดอันดับของมหาวิทยาลัยโลก เสาหลักที่ 3 ครับ สาธารณูปโภค จะแบ่งออกเป็นเทคโนโลยีสารสนเทศ และสาธารณูปโภคพื้นฐานทั่วไป รวมไปถึงความยั่งยืนทางสิ่งแวดล้อม การสื่อสาร การขนส่ง และสาธารณูปโภคที่ดีเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จะช่วยให้การผลิต การแลกเปลี่ยนความคิด บริการและสินค้า สามารถส่งผ่านนวัตกรรมเข้าระบบได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เข้าถึงตลาดได้ดีกว่า และก็มีการเติบโตที่ยั่งยืน ปัจจัยในเรื่องของด้านเทคโนโลยีสารสนเทศก็จะดูที่การเข้าถึงการใช้อินเทอร์เน็ต บริการออนไลน์ของรัฐบาล และการมีส่วนร่วมออนไลน์ของประชาชน ในด้านสาธารณูปโภคพื้นฐานทั่วไปนะครับ ก็จะดูที่ค่าเฉลี่ยกำลังการผลิตไฟฟ้า ศักยภาพด้านการขนส่งโลจิสติก การสะสมของทุนครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ดินเครื่องจักรการซื้ออุปกรณ์ การสร้างถนน ทางรถไฟโรงเรียนสำนักงานโรงพยาบาล อาคารที่อยู่อาศัย อาคารเพื่อการพาณิชย์และอุตสาหกรรม ขณะที่ปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนครับ จะไปดูจากผลการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพอากาศ เรื่องการรับ PM 2.5 น้ำดื่ม น้ำใช้ การรับสารตะกั่ว ความหลากหลายทางชีวภาพ การสูญเสียพื้นที่สีเขียว การประมง ภูมิอากาศและพลังงาน มลพิษทางอากาศ ทรัพยากรน้ำ และไปดูเรื่องการได้รับการรับรองตามระบบการจัดการสิ่งแวดล้อม ISO 14001 เครดิตที่มีในประเทศ สภาพที่ส่งเสริมการลงทุน การเข้าถึงตลาดต่างประเทศ การแข่งขันและขนาดของตลาด เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับธุรกิจที่จะเติบโต และก็ทำให้เกิดนวัตกรรมนะครับ เสาหลักนี้ก็จะดูปัจจัยเรื่องความง่ายต่อการได้เครดิต เครดิตในประเทศที่มีให้กับภาคเอกชน คือทรัพยากรทางการเงินที่จัดหาให้กับภาคเอกชน การปล่อยเงินกู้ในระดับรายย่อยของสถาบันการเงินรายย่อย หรือที่เรียกว่า Microfinance การลงทุน การคุ้มครองผู้ลงทุนเสียงข้างน้อย สิทธิและบทบาทของผู้ถือหุ้นในการตัดสินใจร่วมกัน การป้องกันและปกป้องผู้ถือหุ้นจากการควบคุมของคณะกรรมการ และการร่วมกันอย่างโปร่งใสของการถือหุ้น เงินชดเชย การตรวจสอบบัญชี มูลค่าตามราคาตลาดของบริษัท การร่วมลงทุน การค้า การแข่งขัน และขนาดของตลาด อัตราภาษีที่จัดเก็บจริง ความจริงจังของการแข่งขันในท้องถิ่น และขนาดของตลาดในประเทศ เสาหลักที่ 5 ครับ ศักยภาพทางธุรกิจที่ต้องการวัดค่าว่าบริษัทจะทำให้เกิดนวัตกรรมได้อย่างไร ในเสาทุนมนุษย์และการวิจัยได้ทำให้เห็นแล้วนะครับว่าการสั่งสมทุนมนุษย์ผ่านการศึกษาโดยเฉพาะการศึกษาในระดับสูง และการให้ความสำคัญในการวิจัยและพัฒนาเป็นเงื่อนไขที่ขาดไม่ได้ครับในการที่จะสร้างนวัตกรรม แต่ครั้งนี้จะมองไปอีกขั้นด้วยการยืนยันว่าการจ้างบุคลากรที่มีความรู้และทักษะสูง จะทำให้บริษัทมีประสิทธิภาพ ศักยภาพในการแข่งขันและก็สร้างนวัตกรรมได้ ปัจจัยย่อยในเสาหลักนี้ก็จะไปดูจากการจ้างงานในภาคบริการที่ใช้ความรู้เข้มข้น การฝึกอบรมให้กับลูกจ้าง ค่าใช้จ่ายขององค์กรธุรกิจในการวิจัยและการพัฒนา การจ้างงานผู้หญิงที่มีระดับการศึกษาสูง ความร่วมมือในการวิจัยของมหาวิทยาลัยและภาคอุตสาหกรรม การรวมกลุ่มในการพัฒนา การลงทุนด้านวิจัยและพัฒนาจากต่างประเทศ ข้อตกลงการเป็นพันธมิตรทางธุรกิจและการลงทุนร่วม การจ่ายค่าทรัพย์สินทางปัญญา การนำเข้าเทคโนโลยีชั้นสูง การลงทุนตรงจากต่างประเทศ และจำนวนนักวิจัยในองค์กรธุรกิจครับ 5 เสาหลักที่กล่าวไปคือดัชนีย่อยนะครับในกลุ่มการป้อนเข้านวัตกรรมหรือที่เรียกว่า Input ยังมีอีก 2 เสาหลักที่อยู่ในกลุ่มของผลผลิตหรือว่า Output ซึ่งถึงแม้จะมีแค่ 2 เสาหลักนะครับ แต่ก็มีการทวงน้ำหนักเท่าๆกับ 5 เสาหลักในกลุ่ม Input เสาที่ 6 ก็คือผลผลิตทางองค์ความรู้และเทคโนโลยี ซึ่งเป็นผลจากการคิดค้น โดยจะดูจากการสร้างองค์ความรู้ ซึ่งปัจจัยบ่งชี้ก็คือ การยื่นขอสิทธิบัตรตามแหล่งกำเนิด การขอรับความคุ้มครองการประดิษฐ์ตามแหล่งกำเนิด จำนวนบทความวิชาการทางด้านวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ เอกสารที่ได้รับการอ้างอิง ความหลากหลายทางธุรกิจแบบใหม่ การใช้จ่ายในเรื่องคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์ การรับรองระบบบริหารงานคุณภาพ ISO 9001 ผลผลิตทางเทคโนโลยีระดับกลางและก็สูง การเผยแพร่องค์ความรู้ ซึ่งก็คือรายได้จากทรัพย์สินทางปัญญา การส่งออกเทคโนโลยีชั้นสูง และก็การลงทุนตรงในต่างประเทศ ไปดูเสาสุดท้ายครับ นั่นก็คือผลผลิตทางการสร้างสรรค์นะครับ ซึ่งก็จะแบ่งเป็นสินทรัพย์ที่จับต้องไม่ได้จำนวนการสมัครใช้เครื่องหมายการค้า การออกแบบเชิงอุตสาหกรรม การสร้างรูปแบบธุรกิจองค์กรโดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ สินค้าและบริการเชิงสร้างสรรค์ การส่งออกบริการเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรม การสร้างภาพยนตร์เรื่องยาว ตลาดของสื่อและความบันเทิง มูลค่าสื่อสิ่งพิมพ์และการเผยแพร่ และก็สื่ออื่นๆ การส่งออกสินค้าสร้างสรรค์ การสร้างสรรค์ผ่านสื่อออนไลน์นะครับ โดยจะไปดูที่โดเมนที่มีการลงทะเบียน การแก้ไขข้อมูลประจำปีในวิกิพีเดีย การสร้างสรรค์แอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ จากปัจจัยมากมายเหล่านี้ครับ ถูกนำมาพิจารณาจัดลำดับดัชนีนวัตกรรม เราไปดูโฉมหน้าประเทศนวัตกรรมใน top 10 ของปี 2021 กันนะครับ สวิตเซอร์แลนด์มาเป็นอันดับ 1 ตามด้วยสวีเดน สหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร เกาหลีใต้ เนเธอร์แลนด์ ฟินแลนด์ สิงคโปร์ เดนมาร์ก และเยอรมนี จะสังเกตเห็นได้ว่าทุกประเทศใน top 10 มาจากกลุ่มประเทศที่มีรายได้สูง ส่วนจีนเป็นหนึ่งเดียวในประเทศในกลุ่มประเทศรายได้ปานกลางที่อยู่ใน 30 อันดับแรก โดยไต่มาอยู่อันดับที่ 12 เหนือญี่ปุ่นที่อยู่ที่ 13 ส่วนประเทศในอาเซียนรองจากสิงคโปร์มาก็เป็นมาเลเซียในอันดับที่ 36 ไทย 43 เวียดนาม 44 และฟิลิปปินส์ ไทยถึงแม้จะอยู่ในอันดับที่ 43 แต่ถ้าแยกดูตามกลุ่มรายได้ ไทยที่อยู่ในกลุ่มรายได้ปานกลางถึงสูงอยู่ในอันดับที่ 5 รองจากจีน บัลแกเรีย มาเลเซีย และตุรกี ขณะที่เวียดนามอยู่อันดับที่ 1 ในกลุ่มรายได้ปานกลางถึงต่ำ ตามมาด้วยอินเดีย ยูเครน และฟิลิปปินส์ อันดับภาพรวมที่เราเห็นนั้นซ่อนรายละเอียดไว้มากมายนะครับ อย่างที่บอกเอาไว้ตอนต้นว่าเหมือนเป็นการสอบว่าคนที่ได้ที่ 1 อาจจะมีคะแนนในบางวิชาที่ได้อันดับต่ำกว่า เช่นไทย ถึงแม้จะอยู่ในอันดับที่ 43 แต่ในเรื่องของการวิจัยและพัฒนาในภาคธุรกิจระดับโลกกลับอยู่อันดับ 1 ขณะที่เวียดนามที่อยู่ที่ 44 และฟิลิปปินส์ที่อยู่ที่ 51 กลับมีการส่งออกเทคโนโลยีระดับสูงมากเป็นลำดับต้นๆ ประเทศที่มีดัชนีรวมในระดับต้นๆ มักจะทำได้ดีในทุกเสาหลักนะครับในการประเมิน แต่ประเทศที่อยู่ในระดับกลางๆอย่างไทย อาจทำได้โดดเด่นในบางเสาหลัก โดยในปี 2021 ไทยโดดเด่นอยู่อันดับที่ 27 ในเสาหลักศักยภาพการตลาด แต่กลับทำได้ไม่ดีในเสาหลักทุนมนุษย์ และการวิจัยกับสาธารณูปโภค ซึ่งอยู่อันดับที่ 63 และ 61 ตามลำดับ สิ่งสำคัญที่ควรมองจากดัชนีที่ได้จึงไม่ใช่แค่อันดับรวมครับ แต่คือรายละเอียดที่จะบอกจุดแข็งและจุดอ่อนของประเทศนั้นๆ อย่างไทยมีความโดดเด่นในเรื่องค่าใช้จ่ายมวลรวมภายในประเทศสำหรับการวิจัยและพัฒนาซึ่งลงทุนโดยองค์กรธุรกิจที่มาเป็นอันดับหนึ่ง เช่นเดียวกับความง่ายในการคุ้มครองผู้ลงทุนเสียงข้างน้อยที่มาเป็นที่ 3 และการส่งออกสินค้าสร้างสรรค์ซึ่งมาเป็นที่ 8 แต่ไทยก็ยังมีจุดอ่อน เช่นสภาพแวดล้อมด้านกฎบังคับ อัตราส่วนครูและนักเรียนในระดับมัธยมศึกษา การนำเข้าและส่งออกบริการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร การกู้รายย่อยในระดับไมโครไฟแนนซ์และการร่วมลงทุน มีทางไหนที่จะเป็นสูตรสำเร็จในการเลื่อนขั้นดัชนีไหม ที่ผ่านมานะครับรัฐบาลแต่ละประเทศใช้ดัชนีเพื่อปรับปรุงผลงานทางนวัตกรรมและนโยบายที่จะทำให้เกิดนวัตกรรม ถึงแม้จะไม่มีสูตรสำเร็จในการเลื่อนขั้นนะครับ แต่ปัจจัยชี้วัดที่อยู่บนพื้นฐานข้อมูลจะช่วยได้ โดยนักสถิติและผู้บริหารประเทศจะต้องเข้าใจสมรรถนะด้านนวัตกรรมของตัวเอง จากมาตรวัดของดัชนีนวัตกรรมโลก จากนั้นก็ไปหารือกำหนดนโยบายที่จะยกระดับโอกาสการสร้างนวัตกรรมในประเทศ พร้อมทั้งกำจัดจุดอ่อนที่ต้องได้รับความร่วมมือจากผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องนวัตกรรมในภาคประชาชน และก็เอกชน รวมถึงหน่วยงานของรัฐในทุกระดับ ซึ่งดัชนีนวัตกรรมโลกคือเครื่องมือที่จะนำไปสู่ความร่วมมือนี้ครับ